สวัสดีครับพี่น้องสายล่าทุกท่าน วันนี้ก็พบผมต้นเอฟกันไทยแลนด์อีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับมาอัปเดตสินค้านะครับที่จะไปประจำการอยู่ที่ร้าน FF กันไทยแลนด์นะครับวันนี้นะครับงานที่เสร็จนะครับก็จะเป็นเจ้าตัวนี้นะครับ เป็นมือสอดคลาสสิกนะครับเหยียบเข้ามาใกล้ๆได้เลย มือสอดคลาสสิกนะครับ มือสอดคลาสสิกตัวนี้ติดศูนย์เล็งนะครับศูนย์เล็งเปิดข้างราง X เจาะไร่เบาสวยงามปีกแต่งเต็มระบบนะครับตัวนี้สวยๆเลยนะลูกค้านะ ดูนะตัวนี้สวยๆเลย นะครับตัวนี้เป็นมือสอดคลาสสิกนะครับมือสอดคลาสสิกไม้ มะค่าแต้นะครับตัวนี้ทำไมถึงใช้ราง X นะครับเพราะว่ามะค่าแต้จะมีเป็นไม้ที่มีน้ำหนัก ค่อนข้างมีน้ำหนักนะครับผมเลยโหลดน้ำหนักจากรางอลูรางมะเฟืองนะครับกลายเป็นราง X ตัวนี้นะครับติดศูนย์เล็งเปิดข้างเท่ๆแบบนี้เลยนะเท่ๆแบบนี้เลยนะครับเท่ๆแบบนี้เลยสวยงามนะครับ ตัวนี้มีให้เลือก2แบบนะครับตัวนี้เป็นแบบติด ศูนย์เล็งนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งตัวเป็นตัว standard นะครับ เป็นตัว standard ส่วนงานไม้ประดู่ของเรามีอยู่แล้วนะครับมีอยู่แล้วนะครับแต่ตอนนี้ได้ไม้มะค่าแต้มาตัวนี้สวยๆเลยนะครับตัวนี้เป็นตัว standard นะครับตัวนี้นะ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ test ให้ชม ทีละตัวเลยนะครับเพราะว่างานของเรานั้นออกจากโรงงานไปคือ1กลุ่มต้องได้นะครับงานต้องผ่านทุกตัวนะครับแล้วก็สำหรับ สายมินิ งวดนี้เราก็มีมานะครับ มินิก็จะออกเป็นทรงแบบนี้ นะครับ ทรงแบบนี้นะครับมือสอดคลาสสิกมินิตัวนี้ติดศูนย์เล็งเต็มระบบปีกแต่งออปติมัสนะครับสีดำสวยงามนะครับดำดุกันไปเลยนะครับตัวนี้นะ ตัวนี้นะครับตัวนี้ standard เริ่มอยู่ที่ 2,600 นะลูกค้าตัว standard เริ่มอยู่ที่ 2,600 นะสอบถามแอดมินได้เลยอยากได้ตรงไหนเพิ่มอะไรสอบถามแอดมินได้เลยนะครับตัวนี้น่าจะจบอยู่ 3,500 บาท นะครับตัวนี้อยู่ 3,590 บาทนะครับเต็มระบบแบบนี้นะครับ เพิ่ม roller ก็เพิ่มไปอีก350นะครับลูกค้า แล้วก็ตัว standard นะครับ ตัว standard ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัว standard นะครับ เดี๋ยวเรามาลองความแม่นยำ ทั้ง2รุ่นให้ชมกันว่าเป็นแบบไหนโอเคครับขออนุญาตเตรียมของแป๊บหนึ่ง มาครับลูกค้าตัวแรกนะครับ ดูทรงนะครับ เป็นปืนค่อนข้างออกหลังแข็งนะครับ ออกแบบมาเพื่อให้เล็งกับศูนย์เนี่ยง่ายโดยการ วางคางแล้วเห็นเลย วางคางกดหน้าลงนะครับ ตัวนี้เป็นมือสอดคลาสสิกไม้มะค่าแต้นะครับ ติดศูนย์เปิดข้างเต็มระบบนะครับ นี่ ตัวเต็มนะครับลูกค้าตัวเต็มเป็นแบบนี้นะครับ เป็นแบบนี้นะ มา การ test ครั้งแรกของเจ้าตัวนี้เลยนะครับ การ test ครั้งแรกของเจ้าตัวนี้เลยจะเป็นยังไง มาชมกัน พร้อมนะครับ การยิงครั้งแรกมาชมครับ ผมยังไม่ได้ปรับบันไดยังไม่ได้อัพอะไรเลยนะ ครั้งแรกก็คือว่าดีเลย นะครับ ตัวนี้อยู่ในจุดของเราแล้วนะครับ อยู่ในกลุ่มเลย อยู่ในกลุ่มนะครับ ลูกค้าเข้ากลุ่มไปแล้วนะ เจ้าตัวนี้เทคแรกผ่านเลย นะครับรางใสๆเลย รางใสๆเลยนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวอัพบันไดขึ้นนะครับ อัพบันไดขึ้นอีกหนึ่งขั้นนี่กลางนี้แน่นอน กลางนี้แน่นอนคาว่ายิงครั้งแรกเป็นแบบนี้แล้วนี่นะครับรางใสๆผมขายความจริงนะครับ ไม่ต้องกลัวตัวนี้นะครับ มือสอดคลาสสิกนะครับ ติดศูนย์เล็งเปิดข้างไม้มะค่าแต้นะ ตัวนี้นะ ตัวนี้จัดโปรให้เหลือ 3,590 เลยนะ 3,590 รับชุดนี้ไปเลย ทั้งชุดทั้งเซตแบบนี้นะครับ ไปเดี๋ยวตัวต่อไปครับผม ตัวที่ 2 เห็นรุ่นใหญ่มาแล้ว ดูรุ่นเล็กบ้าง นี่สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ น้องเล็กสุดค่ายเอฟกันไทยแลนด์ตัวนี้เต็มระบบเลยนะลูกค้า เต็มระบบเลยนะครับ ตัวนี้นะ ตัวนี้เป็นมือสอดคลาสสิกมินินะครับ มินิเต็มระบบนะครับ ตัวนี้ติดศูนย์เล็งเปิดข้างนะครับ สายคลองนะครับ สายเดินคลองนะ ไม่ควรพลาดนะ มา พร้อมนะครับ โอ้โห ปืนยิงเข้าที่เดียวกันหมดเลยใกล้เคียงมาก ผมว่าเป็นที่ตาผมนะ มันเข้าที่เดิมกับที่ที่สองทีแรก อยู่ในกลุ่มนะครับ ลูกค้า แต่เข้าที่เดิม นะครับ อยู่ในกลุ่ม สองบอกเข้าที่เดิม สงสัยไม่ใช่เป็นที่ปืน ปืนตรงครับ แต่เป็นที่ตาผมนี่แหละ มีที่ไหนยิงสองครั้งเข้าที่เดิม บ้าบอ ไปเจอกระบอกต่อไป สีสวยแบบนี้นะ นี่นะ ใครมองหาอยู่นะ มือสอดมินินะ มือสอดมินิเอฟการไทยแลนด์นะ น้ำหนักเบานะ ผมบอกไว้ก่อนนะ ผมบอกไว้ก่อนนะ ผมโหลดน้ำหนักให้ลูกค้านะ นี่นะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ มีหลายตัวให้เลือกนะ ไปชมตัว standard กันบ้าง ไป มาครับตัวที่ 3 ของเรานะครับ เป็นมือสอดคลาสสิกนะครับ ไม้มะค่าแต้ตัว standard นะครับ มาพร้อมปีกอินคาสีดำนะครับ 50 เซนนะ ปีก 50 เลยนะ มาดูที่มันจะแม่นเหมือนปืนศูนย์ไหมเหมือนปืน ติดศูนย์เล็งไหม นี่นะครับตัวเต็มนะครับลูกค้าตัวเต็มนะ น้ำหนักไม่เยอะนะผมบอกก่อนเลยนะปืนผมน้ำหนักไม่เยอะนะครับ มาชมกันครับ มาชมกันครับ เล็งสูงขึ้นมานิดนึงมันก็มาสูงนิดนึงดีแล้วไม่เข้าที่เดิมอีกนี่นะครับอยู่ในกลุ่มกลางเป๊ะเลยนะ อยู่กลางนะครับแต่สูงนิดนึงนะครับกับเจ้ามือสอดคลาสสิกตัว standard นะครับตัวนี้นะ อุปกรณ์ที่แถมนะครับยาง1คู่ลูก2ดอกนะครับลูกขนาด35กับ40แถมให้2ดอกกระบอกสาย80 100ปอนด์เลือกเอานะแล้วแต่ลูกค้าไปครับตัวที่4ไปลุยกัน มาครับตัวที่4ของเรานะครับ ตัวนี้เป็นมือสอดมินิตัว standard ของค่ายเอฟกันไทยแลนด์นะครับเป็นไม้มะค่าแต้นะครับน้ำหนักเบามากๆนะครับสายคลองไม่ควรพลาดนะจ้ามาพร้อมปีกอินคา50พร้อมครับ มาชมกันโอ้วันนี้ยิงยังไง มาชมกัน นี่นะครับลูกค้า <laughs> ออกนอกกลุ่มไปนิดนึง นะครับออกนอกกลุ่มไปนิดนึงแต่กลุ่มของเรามีขนาดนี้นะครับลูกค้าเหมือนเดิม นะครับฝ่ามือนะฝ่ามือนะครับขนาดเท่าฝ่ามือนะครับตัวนี้อยู่บนหัวแดงนิดเดียวนะครับอยู่บนหัวแดงนิดเดียวกับการ test ครั้งแรกก็ถือว่าผ่านเลยคืออยู่ในกลุ่มนี้แหละอยู่ในเป้าที่มีขนาดเท่าฝ่ามือนะเท่าฝ่ามือแบบนี้นะครับเท่าฝ่ามือแบบนี้นะไปเจอกันที่โต๊ะครับ ครับผมอย่างที่เห็นในคลิป test ทั้ง4ตัวนะครับก็ผ่านหมดทุกตัวนะครับแต่ ลูกค้าสนใจตัวไหนสอบถามเข้ามาได้นะครับสินค้ามีจำนวนจำกัดนะเข้ามาดูใกล้ๆเลย สินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับสินค้ามีจำนวนจำกัดเลยตัวนี้มือสอดคลาสสิกนะครับมือสอดคลาสสิก ตัวติดศูนย์เล็งเปิดข้างนะครับลูกค้าสนใจตัวไหนสอบถามได้เลยนะมีทั้งตัว standard ก็มีนะครับมีมากมายหลายอย่างส่วนเรื่องราคาแล้วแต่ลูกค้าจะ up สินค้าอะไรนะครับแต่ผมเริ่มต้นสตาร์ทที่ 2,890 สำหรับตัวมือสอดคลาสสิกนะสำหรับมินิมือสอดนะครับมินิมือสอด standard อยู่ที่ 2,690 นะครับตัวนี้แล้วแต่ลูกค้าจะ up อะไรได้สามารถ ปีก roller หรือว่าศูนย์เล็งได้หมดเลยแล้วแต่ลูกค้าจะ up นะครับไงก็อย่างที่เห็นนะครับสินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับล็อตนี้นะครับไม้มะค่าแต้นะไงฝากไปด้วยนะครับปืนดีปืนสวย FF กันไทยแลนด์ครับสวัสดีครับแผนเลย